ยานคู่ใจสไตล์สปอร์ต รุ่น หนึ่งร้อย ซีซี สี่เกียร์ ย้อนกลับไปในช่วงต้นยุค แปดสิบ หรือราวปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบ สมรภูมิการแข่งขันในตลาดรถจักรยานยนต์เมืองไทยเกิดจุดเปลี่ยนใหม่ขึ้นอีกครั้ง ด้วยการถือกำเนิดของสายพันธุ์ใหม่ภายใต้การขนานนามว่า รถกระเทย โดยในฝั่งของค่าย ซูซูกิ ได้ทำการพัฒนากระเทยรุ่นแรกของค่ายลงบุกตลาดด้วยโมเดล Suzuki Sprinter หนึ่งร้อย ต้นกำลังที่เป็นเครื่องพื้นฐานเดิมของรถครอบครัวรุ่นยอดนิยมรหัส อาร์ ซี หนึ่งร้อย โดยอัปเกรดเติมความแรงเข้าไปและยังคงวางใจในระบบระบายความร้อนด้วยกังหันเจ็ตคูลเทคโนโลยีเฉพาะของซูซูกิพร้อมความพิเศษสุดด้วยการติดตั้งระบบเกียร์ สี่ สปีดให้ทำงานร่วมกับระบบคอลัชอัตโนมัติ ที อี ซี เอส ส่งผลให้มันดูจะมีภาษีดีกว่าคู่แข่งเพียงคันเดียวในขณะนั้นที่ใช้เครื่องยนต์พื้นฐานจอนาดความจุเพียง แปดสิบ ซีซี และมีระบบเกียร์เพียง สาม สปีด และด้วยเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่ายังทำให้ Sprinter หนึ่งร้อย คันนี้เป็นรถกระเทยที่สามารถทำความเร็วได้เป็นที่หนึ่งในตลาดอีกด้วย เรือนไมล์ไฮเทคตามยุครายงานผลครบอ่านง่าย ที่สำคัญให้ไฟบอกเกียร์มาด้วยท่อไอเสีย high speed ชุบโครเมียมดำ Black Chrome เดิมโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางด้านหุ่นทรงของ Sprinter หนึ่งร้อย รถกระเทยสายพันธุ์ใหม่คันนี้ถือได้ว่าออกแบบมาโฉบเฉี่ยวทันสมัยที่สุดในยุค ด้วยเรือนร่างที่ดูปราดเปรียวพร้อมเบาะปาดทรงโดนใจวัยรุ่นในขณะที่ระบบกันสะเทือนก็ออกแบบได้เกินหน้าคู่แข่งโดยด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโกปิกแทนที่โช้คหน้าขาไก่ของเดิมที่ติดตั้งในรถครอบครัวในขณะที่โช้คหลังแบบคู่ก็ออกแบบเปลือยเปล่าโชว์สปริงเก๋ไก๋แปลกตา เครื่องสูบนอนพร้อมกังหันเจ็ตคูลและระบบคอลัชอัตโนมัติ ที อี ซี เอส เอกสิทธิ์ของซูซูกิยางเดิมรัดทับวงล้อเหล็กของยูเนียนเบาะเดิมออกห้างแฮนด์เดิมทรงเอกลักษณ์สไตล์สปอร์ตไฟท้ายทรงเหลี่ยมรุ่นแรกสว่างเจิดจ้าทั้งกลางวันกลางคืน สำหรับ Suzuki Sprinter หนึ่งร้อย คันที่เป็นแบบในครั้งนี้ถือได้ว่ามีความพิเศษเฉพาะโดยมันได้รับการบันทึกเอาไว้ว่าเป็นรถคันที่หนึ่งล้านจากสายพานการผลิตของบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดและปัจจุบันยังคงเก็บรักษาเอาไว้ในโชว์รูมที่โรงงานคลองสี่พร้อมพี่น้องร่วมค่ายคันพิเศษวาระครบรอบการผลิตคันที่สอง สาม สี่ และห้าล้านด้วย